ครับฝนตกนะครับฝนตกบนถนนลาดยางนะก็เป็นทางขึ้นเขาลงเขา ทางคดเคี้ยวทางโค้งเนี่ยต้องใช้ความความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า มันถนนมันลื่นนะครับ โอ้โหรถรถทัวร์ไปไหนมาไม่รู้นะกี่คันหนึ่งคัน สองคัน สามคันสี่คัน ห้าคันครับผมโอ้โห รถทัวร์ ไม่รู้จะไปแอวไหนกันครับเนี่ย ทางคดเคี้ยวแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นทางลาดยางด้วยจะมีค้ำนะครับมีน้ำขังบนผิวถนนนะครับเนี่ย อันตรายครับทางโค้งเนี่ย เพราะว่ายิ่งถ้าฝนตกเบาๆนะฝนตกพรำๆเนี่ยยิ่งน่ากลัวแล้วครับมัน ถนนมันจะลื่นเป็นพิเศษนะครับถนนฝนตกพรำๆเบาๆนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับขับรถขับรา ในช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วงที่ฝนตกนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นตัวเองว่าเป็นรถกระบะรถเก๋งเบาๆจะซิ่งไงก็ได้ไม่ใช่นะครับ ต้องระมัดระวังกันอ่า ไม่ว่ารถประเภทไหนนะครับทุกประเภทนะครับ ฝนตกแบบนี้อ่าฝนตก ยิ่งยิ่งตกใหม่ๆยิ่งน่ากลัวยิ่งอันตรายยิ่งตกใหม่ๆยิ่งลื่นดีจังเลยอะ ทางโค้งแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งแมงกะไซนะครับแมงกะไซก็ซิ่งก็ไปใช่ดีนะครับ ไปเจอน้ำขังเนี่ยก็ลื่นนะครับ แมงกะไซก็เหมือนกันครับต้องระวังหน่อย อย่าเห็นว่าเป็นรถเล็กจะบิดยังไงก็ได้นะครับ เราต้อง safety ตัวเองไว้ อย่าประมาทนะครับความประมาท เป็นหนทางที่ไม่ดีเอาซะเลย นี่ครับเนี่ย ฝนตกแบบนี้ครับช่วงนี้ยังเป็นฤดูฝนอยู่เนาะ ก็ยังมีฝนฟ้าตกลงมา เป็นบางวัน เวลาเราเจออะไรผิดปกติอยู่ในเลนของเรานะครับ มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเวลาเราเจอรถสวนมาแล้วก็ มาบไฟให้เขาดูสักหน่อยมาบไฟเตือนเขาหน่อยว่าเออเราข้างหน้ามีอะไร เป็นการ ให้สัญญาณซึ่งกันและกันนะครับเนาะ เรียกว่า แสดงความมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง บนท้องถนน ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับ